สัปดาห์ที่ สามสิบสาม หน่วยการเรียนรู้ โลกเราน่าอยู่ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนครูจะเอ๋ คุณครูปัทมาเส็นสัน สอนอยู่ในระดับชั้นเตรียมอนุบาลห้องหนึ่งทับสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ละงูอนุบาลสามขวบค่ะ ธรรมชาติแสนสวย ช่วยกันรักษา อย่าทำลายป่า คุณค่ามากมี ดินน้ำพืชสัตว์ ผูกมัดโลกนี้ ร่มเย็นทุกที่ อยู่ดีสุขสบาย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูจะเอ๋อีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย โลกเราน่าอยู่ และวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมายของสิ่งแวดล้อม ประเภทของสิ่งแวดล้อม การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ประโยชน์และก็โทษของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนค่ะ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ เพลงมีชื่อว่าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่งแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พระอาทิตย์ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ยิ้ม
เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การออกกำลังกายจะทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรง กระปรี้กระเปร่า และรู้สึกสดชื่นด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย โลกเราน่าอยู่ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสร้างขึ้นมา เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรืออาจสร้างขึ้นด้วยเหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำลำธาร ทะเล สัตว์ป่าค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของอีกมากมายค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ เช่น ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ร่วมกันรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่าค่ะ ไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน หยุดสร้างมลพิษ ทำลายชีวิต ทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ไม่ทำลาย ไม่โยน และไม่วางของเกะกะค่ะ บำรุงรักษา เช็ดทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะ มาดูประโยชน์กันค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และที่สำคัญให้ความอบอุ่นและเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หน้าฝน ถ้าเกิดว่าฝนตกแรงๆ ก็จะทำให้น้ำท่วมได้ค่ะ ส่วนหน้าร้อน อากาศก็จะร้อนแล้วก็จะทำให้เกิดภัยแล้งได้นะคะ ต่อไปเรามารู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสนองความต้องการของตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันตรายจากของมีคม อันตรายจากท้องถนนค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยโลกเราน่าอยู่กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยดูแลโลกให้น่าอยู่กันด้วยนะคะ ด้วยการรักษาความสะอาด ทิ้งขยะให้เป็นที่ ช่วยกันดูแลต้นไม้ ปลูกต้นไม้ แค่นี้เด็กๆก็ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่กันแล้วค่ะ พบกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ